สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับรายการเม้าท์ข่าวดังนะคะอยู่กับเราสองคนมีเรื่องราวของคนในวงการบันเทิงมาอัปเดตให้คุณผู้ชมได้ฟังอีกเช่นเคยค่ะ
เมาข่าวดังค่ะ ค่ะ
ไปที่ประเด็นแรกกันเลยดีกว่าค่ะน้องโส
อ่ะมาเริ่มกันนี้นะคะคุณกานต์วิภากรค่ะที่ก่อนหน้านี้นะคะเห็นว่ามีปัญหากับลูกชายถึงขั้นตัดแม่ตัดลูกกันเลยทีเดียวค่ะล่าสุดนะคะคุณกานต์วิภากรก็ได้ออกมาแถลงข่าวค่ะว่าตนเนี่ยเป็นโรคซึมเศร้าและร้องไห้หนักมากคิดถึงลูกชายแบบใจจะขาดเลยอ่ะถึงขั้นนะคะยกมือกราบขอโทษลูกชายนะคะกลางวงแถลงข่าวเลยค่ะงานนี้นะคะความเป็นมาเป็นมาจะเป็นยังไงคะเดี๋ยวไปฟังคุณกานต์พูดกันเลยค่ะ
ค่ะ อ่า ค่ะ อืม ค่ะ อืม
ถึงการจะทำ รุนแรงกับเขาอะ การผิดยังขอโทษ ขอโทษลูก แล้วก็ขอโทษเสือกวาง การผิดอยู่แล้ว สมควรแล้วล่ะ แต่ว่า การขอโอกาส ตั้งหลายครั้ง การเป็นคนไม่ดี การรู้ไม่มีใครชอบการหรอก ทุกคนก็เกลียดกันหมดนั่นแหละ การเป็นคนไม่ดี แต่ว่า การไม่เคยทำเลวกับลูกเลยทั้ง3คน การมีพยานหมด การเครียดยังไงร้องไห้ยังไง พอ เจอลูกคนไหน ลงมาหรือเขาเดินมา การก็จะหันไปเปลี่ยนเสียงเลยจากแบบเครียดหรือว่าร้องไห้หรือโกรธขนาดไหนโกรธใครขนาดไหน จากแบบ เกรี้ยวกราดอย่างเงี้ย พอเจอลูกเดินมาทั้ง3คนใครก็ได้ การก็จะเปลี่ยนสีหน้าไปเลยแล้วการก็จะยิ้มแล้วก็พูดเพราะการพูดคะขาครับอะไรอย่างงี้ตลอดแล้วก็แบบไม่เคยพูด หยาบเลย
ก็โอ้โหร้องห่มร้องไห้แบบ
ค่ะ
เหมือนใจจะขาดจริงๆเพราะว่าคิดถึงลูกมากคือเดินไปไหนเนี่ยก็แบบเห็นหน้าลูกในบ้านไปหมดอะไรเงี้ยเพราะว่าก็เป็นเวลา10กว่าเดือนแล้ว
อืม อ่ะก็นาน
ที่ไม่ได้เจอหน้าลูกอะไรแบบนี้ก็แบบก็ขอให้เรื่องราวจบลงด้วยดีแล้วกันอะไรแบบนี้นะคะ
ใช่ ค่ะ ค่ะ
ไปปิดท้ายกันที่สาวแพทณปภาค่ะ
ไป ค่ะ
ที่ล่าสุดอัปเดตอาการคุณแม่ว่าตอนนี้เนี่ยอาการดีขึ้นมากแล้ว
อ่า
โชคดีที่ตัดสินใจเนี่ยพาคุณแม่เนี่ยไปพักรักษาที่ศูนย์
อ่าค่ะ
แล้วก็ไปคุยกับสาวแพทก็คือไปหาคุณแม่ทุกวันไปพูดคุยกับคุณแม่อะไรแบบนี้แต่ท่านเนี่ยไม่ค่อยตอบสนองแล้วไม่ได้ตอบสนองนี่คือไม่ใช่ว่าแบบ
อ่า ยังไม่ไปไหนอ่า
อันนี้นะแต่แค่คุณแม่นี่คือคุณแม่เนี่ยคือเป็นโรคอัลไซเมอร์ไง
อ๋อ
แบบท่านแบบ เริ่มพูดไม่ได้ตั้งนานแล้วอะไรแบบนี้นะคะแต่ตอนนี้คือท่านสบายดีขึ้นมากคือโอเคขึ้นมากอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าไม่มีโรคแทรกซ้อนอะไรแล้วสาวแพทก็ค่อนข้างที่จะสบายใจอ่ะเดี๋ยวเราไปฟังเต็มๆจากปากสาวแพทกันเลยดีกว่าค่ะ
อ่าโอเค ค่ะ
คุณย่าใช่ไหมคะ ก็คือตอนเนี้ยค่ะ ก็ถือว่าเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องมากๆที่พอหลังจากที่คุณแม่เข้าโรงพยาบาลไปครั้งนั้นที่ต้องอยู่ ICU อะค่ะ พอกลับออกมาเนี่ยแพทย์ก็เลยมีการตัดสินใจว่าจะให้คุณแม่กลับมาอยู่บ้านแล้วจ้างพยาบาลหรือจะให้อยู่ที่ศูนย์เลย สรุปหลังจากที่คุยกับพี่ๆพยาบาล ทุกคนก็เชียร์ให้ไปอยู่ที่ศูนย์ใช่ไหมคะ ก็หลังจากนั้นเนี่ยสิ่งที่เห็นเลยคือคุณแม่มีเขาเรียกแผลหรืออะไรเนี่ยไม่มีและแผลที่เคยเป็นหนักมากที่ลึกใช่ค่ะ คือตอนที่คุณแม่เป็นเนี่ยมันลึกถึงกระดูกจนต้องทำสแกน MRT เพื่อดูว่ากระดูกติดเชื้อหรือเปล่าอะค่ะ มันลึกขนาดนั้น เราเป็นคนทำแผลเองตอนอยู่ที่บ้านเนี่ย ลึกจนเราไม่กล้าที่จะทำเลย เพราะเราต้องยัดผ้าก๊อซเข้าไปจนถึงกระดูกอะค่ะ พอไปอยู่ที่ศูนย์นะคะ ปรากฏว่าตอนนี้คือแผลปิดหมดทุกที่แล้วค่ะ ไม่มีแผลกดทับแล้ว เราก็คุยทุกวันบอกว่าอยู่อย่าเพิ่งรีบไปไหนนะ คุณยังไม่เห็นความสามารถของลูกหลานคุณเลยนะคะ <laughs> เขาทำอะไรได้เยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เวลาพี่แพทไปหาแกแบบ react กับพี่แพทยังไงบ้าง
จริงๆอ่ะเขาไม่ค่อยตอบสนองแล้วค่ะ เขาไม่ค่อยตอบสนองแล้ว แต่แค่ไม่มีโรคแทรกซ้อน แล้วก็ไม่มีอะไรที่แบบ ที่ทำให้ต้องเข้าโรงพยาบาลครั้งใหญ่ๆอีกก็น่า จะโอเคแล้ว
ก็คุณจริงๆคุณแม่ก็ป่วยมานานแล้วนะคะแต่สาวแพทเนี่ยก็คือแบบดูแลคุณแม่ตั้งแต่แรกจนถึงตอนนี้เลยคือสาวแพทเนี่ยบอกว่าแบบไม่อยากใช้คำว่ายื้ออะไรแบบนี้เพราะว่าคือคุณแม่เนี่ยก็แข็งแรงที่อยากจะอยู่กับ
ใช่
ลูกๆหลานๆอะไรแบบนี้ค่ะ
แต่อย่างว่านะ แต่อย่างว่านะพี่แบมเพราะว่าโรคเกี่ยวกับระบบภายในประสาทบางทีมันลึกซับซ้อนอะไรเงี้ยเนาะแต่ก็ไม่เป็นไรค่ะก็อวยพรให้นะคุณแม่ของคุณแพทย์นะคะก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงตลอดไปนะคะอยู่เป็นร่มโพร่มไทรให้เรซซิ่งแล้วก็หลานๆลูกหลานคนอื่นต่อไปค่ะ
ใช่ ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะอ่ะก็เรียบร้อยแล้วนะคะวันนี้นะคะสองข่าวเบาๆค่ะก็หมดเวลาของเราสองคนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะพบกันได้ใหม่ทุกวันไหนคะน้องโจ
ค่ะ ทุกวันจันทร์พุธศุกร์ค่ะเวลา 17 นาฬิกาค่ะ
ค่ะทางช่องเพจมาดามเมาและช่องทาง YouTube Madame Channel นะคะวันนี้เราสองคนต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ